สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกม LINE Rangers กันเหมือนเดิมเนาะวันนี้อยู่กับ ID ที่ซื้อมานะครับโอ้โหคุณเห็นทีมผมนะตอนนี้เนี่ย9ดาวเยอะชิบหายเลยนะก็คือในช่วงนี้เนี่ยผมพยายามอัพตัว9ดาวนะครับเพราะว่าตัวที่เป็น8ดาว hyper เนี่ยแต่ละตัวนะอย่างเช่นเมงูมินอย่างเงี้ยผมก็ต้องการความสามารถ9ดาวของเขานั่นก็คือการเป็นการต่อต้านทักษะของธาตุไม้นะครับไอ้พวกธาตุไม้ก็จะโดนเข้าได้ง่ายนะก็คือมาเจาะจงเลยนะครับส่วนอนูบิสนะครับที่ทำขึ้นมาก็เพราะรู้สึกว่าค่าแฝงในร่าง9ดาวเนี่ยมันจะเยอะกว่าร่าง8ดาว hyper นะครับก็เลยทำขึ้นมาด้วยนะครับแถมผมเห็นกิจกรรมที่มานะครับก็คือบิงโกนะสำหรับเดือนนี้นะครับกิจกรรมเยอะมากนะใครแบบโอ้โหโกยได้โกยนะครับเอาล่ะสำหรับกิจกรรมบิงโกนะครับนะตรงนี้นะผมก็ทำไปแบบโอ้ไม่ค่อยเยอะนะผมคิดว่าน่าจะมีคนที่ได้กบ9ดาวไปแล้วนะตรงนี้นะครับ1แถวเนาะ เลียวนาร์ด9ดาวนะครับถ้ามีตรงนี้อีก1ตัวเนาะ ภายในทีมผมก็มี1ตัวผมก็เลยคิดว่าเราจะปั้นตัว Ranger ขึ้นมาดีกว่าไหมก็คือผมอยากจะปั้นเมกูมินเป็น9ดาว max นะแต่ถึงณตอนนี้เนี่ยกบมันจะขาดอีก1ตัวแต่ผมคิดว่าก็ถ้าปั้นไว้ก็ไม่เสียหายนะเพราะว่า damage ณตอนนี้เนี่ยผมก็เข้าใจแบบว่ามันไปทางใดทางหนึ่งจนเกินไปนะตอนนี้ก็คือไม่สุดสักทางเลยนะมันจะเป็นธาตุน้ำเนี่ยธาตุน้ำก็บางครั้งก็เอาตรงๆนะผมรู้สึกว่าเลมแม่งไม่สุดเลยว่ะตั้งแต่โดน nerf ความสามารถ critical เขา ลงนะก็การ damage skill นั่นนู่นนี่มันก็แบบไม่ได้แรงอะไรอยู่แล้วนะสำหรับเลมนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าขาดอัปเกรดธาตุไปอันนี้ก็อาจจะเป็นได้นะผมก็เลยว่าเดี๋ยวมาเติมธาตุอื่นก็ได้นะอย่างเช่นธาตุไฟอย่างเงี้ยซึ่งธาตุไฟอย่างเมกุมินเนี่ยผมก็มีอัปเกรดธาตุมาไงผมคิดว่าก็น่าจะเพิ่มทวีความรุนแรงได้นะยิ่งเป็นตัวที่เป็นร่าง9ดาวนะถ้า max ไปด้วยเนี่ยโอ้โหผมไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่าระเบิดทีเดียวน่าจะตุยกันได้เลยนะไอ้พวกแถบหน้าเลยที่ยืนหน้าเนี่ยเพราะว่าเมกุมินนะครับ skill เขาไม่ค่อยจะลงหลังสักเท่าไหร่นะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มา อัปเดตID แล้วกันนะครับสำหรับ ID นี้เนาะก็ว่าไปถึงไหนแล้วนะก็ในตอนนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะก็คือวางแผนนั่นนู่นนี่กันอยู่นะครับว่าเอาไงดีสำหรับ ID นี้นะก็เท่าที่เห็นก็คือจะอัพเมกุมินให้ max นะแล้วก็มาเล่นกิจกรรมบิงโกเพื่อเอากบ9ดาวนะครับอีก1ตัวเพราะว่าในคลังเรามี2ตัวนะครับ ก็ขาดอีก1ตัวผมคิดว่าถ้าเราเอา ruby จาก PVP มาสุ่มหากบ9ดาวผมก็2จิต2ใจนะถ้ามันไม่ได้ก็คือมันจะแบบว่าเสีย ruby ฟรีไปเลยไงแต่ถ้าได้ก็คือมันจะทำให้ทีมเราแบบก้าวกระโดดไปอย่างมากมันก็แบบว่า 50-50 เลยนะอันนี้ก็ต้องใช้ดวงอีกแล้วนะโอ้โหปวดหัวเลยทีนี้แต่ณเดือนนี้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นช่วงที่ผมน่าจะเป็นการเก็บตัวเพื่อไป collabo ในเดือนหน้าอีกเลยนะมันก็แบบว่า collabo เดือนเว้นเดือนนะมันก็ต้องแบบเล่นแบบนี้นะครับก็คือโคโลโบ มาแล้วก็หมดไปแล้วก็เราก็เก็บตัวกันใหม่แล้วก็ไปเปิดโคโลโบหน้าโคโลโบมาจบเราก็เก็บตัวแล้วก็ไปเปิดมันก็เป็นอย่างนี้กันเรื่อยๆนะแต่ว่ารูบี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากจะเก็บไว้แล้วล่ะผมอยากจะไปรอรอบเกียร์ดวงจันทร์นะเกียร์จันทาแล้วก็เกียร์จันทาเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะมีอะไรแบบว่าเซอร์ไพรส์มานะสำหรับปีนี้ของเรานะผมไม่รู้ว่ามันจะมาช่วงไหนนะเนี่ยน่าจะเป็นช่วงสักเดือนตุลาหรือไม่ก็กันยานะ ผมคิดว่าช่วงก่อนมันก็น่าจะมาช่วงนั้นแหละนะครับเอาล่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการอัปเดตทีมเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป PVP กันนิดนึงนะก่อนที่จะจากกันไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาอัปเดตนั่นนู่นนี่นะและตอนนี้เนี่ยการอัพเลเวลของผมเนี่ยผมก็ยังอัพไม่เต็มนะสำหรับเจ้าเมงูมินแล้วก็เจ้าบาร์อนูบิสนะครับก็คือผมยังรอวันที่แบบว่าเวลาอัพเลเวลอย่างเงี้ยมันจะอัพได้แบบเพิ่มมากขึ้นนะก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมันจะมี buff ประจำวันเขาอยู่นะก็เราจะไม่ได้แบบเปลืองตัวละครมากนะครับถ้าเราเอากบดร.เลโอนาร์ดยัดเข้าไปเนี่ยโอ้โหเวลมันจะขึ้นแบบทวีคูณนะครับ โอ้ทีมนี้ถามว่า ยากไหมไม่ยากนะทีมนี้เพราะว่าตัว9ดาวเนี่ยเราก็จะโหดใช้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมคิดว่าเมงูมินนะครับ skill ของร่าง hyper ของเขาเนี่ยมันคิดว่าต่อต้านสายพลังไงต่อต้านทักษะไม่ใช่ต่อต้าน การต้าน skill ของสายพลังเป็นศูนย์แต่สุดท้ายเป็นธาตุไม้นะเราก็ลืมไปไม่ได้อ่าน skill ก็ไม่เป็นไรนะทำมาก็ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าธาตุไม้ในเกมนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบบว่าโอ้โห OP ซัดๆเลยนะ ก็ทำมาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะแถมรู้สึกว่าพอเป็น9ดาวเนี่ยเมงูมินก็น่าจะดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง damage แล้วก็เรื่องความแม่นนะถ้าไม่มีเกียร์ก็รู้สึกว่าโดยพื้นฐานตัว Ranger เขาก็โอ้โหถามว่าแม่นไหมตอนเล่นอะ ตอนเล่นแรกๆมันก็แม่นนะแต่พอโดนข้ามเดือนมาก็ความแม่นก็ drop ลงประมาณหนึ่งนะแต่ถ้ามีเกียร์โดนแน่นอนมันก็แบบไม่ได้ส่งผลอะไรอยู่แล้วนะแต่ใครไม่มีเนี่ยเราจะเห็นผลได้ชัดเลยว่าเอ้ยถ้าเทียบกับตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยเมงูมินเนี่ยความแม่นมันโอ้แตกต่างชัดเจนเลยนะ โอเคทีมนี้เนี่ยน่าเจอทีมหยาบนะครับส่วน NFT เนาะ NFT เนี่ยก็เป็นตัวเจ้าบาร์บีคิวนะ ผมก็แอบเสียดายนะเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยผมได้เจ้าตอไม้เลียวนาร์ดนะครับซึ่ง NFT ตัวนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าแม่งกระจอกชิบหายแต่ว่าค่าเลือดเยอะมากๆนะแต่เอาตรงนะค่าเลือดเยอะแบบ skill แบบดูง่อยมากอ่ะเอาตรงผมก็ไม่ใช้นะ เกมนี้เราจะแบบอิงค่าเลือดแบบอย่างเดียวไม่ได้นะมันต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยนะครับโอ้โหทีมนี้มันดูเดือดเหลือเกินนะสำหรับฟรีเลนนะฟรีเลนโหดเหลือเกินนะครับไม่ใช่แค่ฟรีเลนตัวเดียวนะน่าจะมีตัวเซลลี่ดาวิชีนะที่แบบสายก๊อปปี้นะ โอเคมีบาร็อกด้วยนะครับโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเอาซะให้หนักเลยนะ โอเคอ่ะมาแล้วก็ระเบิดกันไปนะโอเคเขาพัดมาแล้วน่าจะจบเกมหรือเปล่านะเนี่ยแล้วถ้าเราโดนไปชิดป้อมเนี่ยโดนเลยนะเพราะว่าบาล็อกเนี่ย damage ถึงเนี่ยเรียบร้อยนะเอ้ย รู้สึกว่าสวนได้นะไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ พอเมกุมินเป็น9ดาวเนี่ย <laughs> การละเล่นผมก็ง่ายมากขึ้นนะในเรื่อง damage นะครับ ก็มาเสริม damage ธาตุไฟได้ดีนะครับไม่ใช่แบบว่า ตีไปตีไปกำลังจะชนะอยู่ดีก็แพ้ไปเลยนะ เอาละประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการอัปเดต ID ที่ซื้อมานะก็ทำ9ดาวเพิ่มขึ้นมาอีก2ตัวนะครับหลังจากที่เรามี9ดาวอยู่3ตัวนะครับแล้วก็ภายอนาคตข้างหน้าก็จะอัพเมกุมินให้เป็น9ดาว max นะครับตัวที่2ของทีมนะจ๊ะส่วนในนี้หลักเนี่ยผมก็จะมีแผนว่าจะทำเมกุมินเหมือนกันนะ เพราะว่าบิงโกเนี่ยถ้าได้มานะครับโอ้โหผมซัดแน่นอนนะสำหรับเมกุมินใน ID หลักของผมเนี่ยผมต้องการแบบว่า9ดาวตัวที่2ของ ID มาแบบโอ้โหเจอผมแน่นะเอาละประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการอัปเดต ID ของID ที่ซื้อมานะครับก็เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยว เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับผม